เก่งร้องทองอีกคนนึงเหรอ
เดี๋ยวรอติดตาม
อุ้ย
รอติดตาม
นี่เป็นความตั้งใจที่เราจะลีนเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เราทำมาสักพักแล้วครับผมควบคุมน้ำหนักตัวเองมาสักพัก
หายไปกี่โลแล้วคะตอนนี้
เอา
อ้าว
เดี๋ยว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 มีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวบอก
คือลดเพราะงาน
เป็นเป้าหมายชีวิตของตัวเองดีกว่าเรียกว่าเป้าหมายชีวิตของตัวเอง
แต่คนก็เหมือนไปโฟ
ร้องทองมาแน่
อะไรนะ
ร้องทองมาแน่
เดี๋ยวรอดู รอดูก่อนยังไม่บอกยังไม่บอก
คือแปลว่าจริงๆเป็นความตั้งใจตั้งแต่
สักพักแล้วหลายเดือนแล้วครับหลายเดือนเลยครับผมก็ควบคุมน้ำหนักออกกำลังกายแล้วก็หลับพักผ่อนอะไร
เหมือนมันมาผอมช่วงนี้คนก็เลยคิดว่าแบบอาจจะเป็นผลมาจากตอนสภาพจิตใจ
อ๋อ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงเลยครับแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับกินกินอิ่มอยู่
แสดงว่านายก็เห็นคอมเมนต์ที่คนมาเป็นห่วงเราในเรื่องแบบว่าเอออะไรอย่างนี้ใช่
เออผอม
ภาพจิตใจ
ไหมคะ
ส่วนส่วนใหญ่จะเจอตัวจริงแล้วก็ทักซะมากกว่าว่าแบบว่าผอมลงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ
มีคนที่มาทักเรื่องนี้เยอะไหมคะตั้งแต่
ก็เอ่อ หลังๆนานๆออกจากบ้านก็เจอเขาก็มันไม่ได้เจอนานก็ทักไปทำงานไปอะไรเป็นเรื่องปกติ
ส่วนใหญ่แบบมาแบบให้กำลังใจหรือว่าได้ถามไหมเขาลดทำไมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราต้องอธิบายว่าอ๋อผมตั้งใจลดอยู่แล้ว
เราไม่ไม่ต้องอธิบายอะไรหรอก <laughs> แต่ว่า ก็ทุกคนก็ก็ถามเป็นด้วยความเป็นห่วงเราก็เออขอบคุณมากเลยที่แบบยังยังคิดถึงเรายังนึกถึงเรา
แล้วจริงๆตอนนี้สภาพจิตใจของนายเรียกว่าใกล้เต็มร้อยหรือยังคะ
ดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้นเรื่อยๆดูแลตัวเองดีขึ้นเรื่อย
ตอนนี้คือเรียกว่าถ้าถ้าให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ๆอย่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลย
ยังยังได้คุยกับเติร์นกันไหม
ไม่ได้คุย
ไม่ได้คุยไม่ได้เจอเลย
ใช่ก็ทำงานอย่างเดียวเลยครับผมก็มีถ่ายโฆษณามีช่วงนี้ถ่ายโปรโมทหนังก็จะเดินสายโปรโมทอย่างเดียวเลย
เหมือนงานช่วยฮิวใจให้เราแบบไม่ต้องคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีครับทำงานทำงานเรื่อยๆทำตลอดยาวๆตอนนี้
แต่ดูเหมือน ดูเหมือนนายก็ยังมี ยังกังวลยังดูหน้าตา
อืมมันก็เป็นปกติแหละของชีวิตมนุษย์เราก็น่าต้องใช้เวลาแล้วก็ค่อยดูแลร่างกายหัวใจดูแลเอ่อสภาพทุกอย่างของเราอย่างเงี้ยก็ โอบกอดตัวเองเยอะๆไว้ก่อน
เรียกเรียกว่าใกล้ move on ได้หรือยัง
move on กับหนังมานะแมนก่อนตอนนี้
ไปทำงานนะ
ไปมานะแมนตอนนี้ก็เป็นอย่างเดียวที่เราแบบผลงานที่เราตั้งใจทำแล้วก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดเราอยู่ในช่วงที่เราเล่นละครบู๊สองอันพร้อมกันช่วงที่เข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็ เออวันนี้มันผลผลิตของเรามันออกมาสู่สาธารณชนให้ได้ดูแล้วก็ตั้งใจกับเรื่องนี้มาก
การการ
ตอนนี้พี่นายมาโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่
การกลับมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งมันเป็นยังไงมันคุ้นชินหรือยังหรือยังไง
วันนี้ก็ยังเจอหน้าผู้จัดการ <laughs> เจอหน้า ทีมงานของผมเจอหน้าพี่ๆทุกคนเลยก็ก็ ดีอ่ะเหมือนแบบทุกคนก็ชวนคุยชวนอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับขอบคุณทุกคนมาก
โทรศัพท์เงียบเหงาอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครให้แชทหา
อะไรนะ อะไรนะ
แบบโทรศัพท์มันเงียบเหงาไม่มีใครให้แชทหาเลย
เงียบเงียบเหงา
แชทเรื่องบ้านเนี่ยกูตามตามตามเรื่องบ้านตลอดเลยแล้วก็เดี๋ยวใกล้จะถ่าย
อ่า อ๋อ
YouTube แล้ว
คุยกับช่างแทน
คุยช่างคุยช่างเดินลงมาช่างโบกปูนอยู่ก็
อ่า
พี่เหนื่อยไหมวันนี้
แสดงแสดงว่าวิธี
เออวิถีชีวิตไม่ได้เปลี่ยนไป
ชีวิตวิถีชีวิตก็ ไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะว่าเราก็โฟกัสอย่างอื่นเพิ่มขึ้น
ก็เปลี่ยนไปแหละแต่ก็ เราก็ตั้งใจทำทุกอย่างที่ตอนนี้ให้ดีที่สุดแค่นั้น
ที่ขอย้อนถามคือตอนนั้นมันมีเรื่องของการที่ว่านายขายรถแล้วอย่างเงี้ยแล้วพี่น็อตออกมาบอกว่าเหตุผลของการขายรถของนาย
พี่น็อตพี่น็อตวอ
อ๋อใช่
อ๋อ
ว่าขายรถเพราะเราอยากที่จะเอาเงินไปทุ่มเทเรื่องบ้าน
ใช่ใช่
เออ
จริงๆผมก็อย่างที่ที่ผมให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ก็เป็นตามนั้นเรียบร้อยทุกอย่าง ไม่ไม่ได้มีข้อความอะไรบิดเบือน
แปลว่าคือสิ่งที่นายขายไปมันไม่ได้มี ผลว่าการเอาไปใช้อย่างอื่น
ไม่มีเป็นตามที่ผมบอกเลยก็คือเรื่องบ้าน
ส่วนใหญ่
นั่นแหละครับ
เราความรักหลังจากนายมองยังไงบ้างว่าแบบเราจะกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ
ความรักยังเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็สวยงามก็ตอนนี้ก็ดูแลตัวเอง อันดับหนึ่ง
แต่ว่าก็ยังอยู่คนเดียวก่อน
โอบกอดตัวเองเยอะๆครับดูแลตัวเองเยอะ
อ่าค่ะตอนนี้อะไรที่ทำให้คุณนายยิ้มได้
ๆคนที่มาดูมานะแมนแล้วมี feedback
เอ้ย
บอกไปว่าถ้า
ผมอยากผมอยากให้พี่ทำให้ผมยิ้มได้
พร้อมค่ะ
ถ้านายถ้านายจะยิ้มได้ก็คือทุกคนต้องมาดูหนัง
ใช่ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจทางผลงานที่เราตั้งใจทำแล้วกันโอ้ นาทีนี้เราต้องขาย
เออเรา
ใช่โอเคครับ ได้เดี๋ยวมีเข้าดูโลกันไหมครับรอบสองทุ่ม
เก็บ
ได้
โอเคได้ขอบคุณมากเลยนะครับ
โอเคนะขอบคุณนะ
โอเคค่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ที่ต้องทำให้นายยิ้มได้ค่ะ
ะ ได้จากกล้องนี้นะลูก
อะไรนะ พี่จอยพี่จอย
พี่จอยครับ พี่จอยพี่จอย
ถ่ายรูปเสร็จแล้วมาตรงนี้หน่อยนะ
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสามครับ
ได้ได้อย่าเล่นกับระบบ
หนึ่งสองสาม
เอออย่าเล่นอย่าเล่นกับระบบแบบนี้
เปิดค้างให้มันไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่จ้ะ
ไปทุกคนไปทำให้น้องนายยิ้มแล้ว
พี่นายกลับมาฝั่งนี้ อ่ะกล้องมาไทยกล้องมาไทย